ถ้าอยู่กับฉันแล้วเธอจะไม่เหงาถ้าเธออยู่กับเขาแล้วเธอจะเสียใจ มาอยู่กับมุกดา <coughs> กูสำลัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกตามเคยนะคะ กับช่องตามใจมุกดาค่ะ วันนี้เราจะมาปอกทุเรียนกินกันค่ะทุกคน มาเลยค่ะ ปอกทุเรียน
ดูอีแฟน อี
ไม่เคยปอกเลยนะคะเนี่ย ผลแรกเลยค่ะ เดี๋ยวบักมา เป็นไง โอ้โห มีคมกริบค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ปอกอย่างเซียนค่ะ โอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว เละหมดแล้วค่ะทุกคน ยังค่ะ ยังค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่เห็นเนื้อค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวเละนะคะ ของเราเองค่ะ โอ้โห แย่แล้วค่ะทุกคน
นี่ทำไม
แย่แล้วค่ะ หมดกันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้องปอกแบบนี้ทิ้งก่อนนะคะ เฉือน เฉือน เฉือนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห งาม งามแงะค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ทุกคนดูสิคะ ยังกับเป็นแม่ค้าทุเรียนเลยค่ะ อุ๊ย อุ๊ย มือไม่เอานะคะทุกคน มือไม่เอา โอ้โห อุยตาย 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 แม่เจ้า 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 ดังเพชรพลอยค่ะ ดังเพชรพลอย จานมาค่ะเด็กๆ หยิบเองค่ะ หยิบเอง หนึ่งภู เฮ้ย นี่ขนาดไม่เคยบอกเลยนะคะ
มันพี่ดำเรียกอะไรได้ยินไหม
ภูสองมา
นู่นในทางนู่นแล้วทำมืออะไรอย่างนั้นล่ะ
โอ้โห เสียงคุณแม่บังออนแจ่มมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะ อยู่นอกบ้านบรรยากาศดีๆ ข้างๆเป็นไก่ ข้างหน้าเป็นถนนค่ะ
ฮะ
อุ๊ยตายแล้วค่ะทุกคน
เขียนแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้คะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้
150พวกมึงอะ
ยายเสร็จแล้วไม่ต้องลบอีกปะ
หืม
มีการเขียนข้างบน
ไปเอาอันนั้นมาให้ฉันลบสิไปเอาที่อันนั้นมาให้ฉันก็ไปปะ
เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้มุกดาหน่อยสิคะทุกคน
สละผสมกัน
สระผสมกับภาษาไทย
ตบมือให้มุกดาหน่อยค่ะ มีสองลูกนะคะ ไม่ใช่ลูกเดียววันนี้ แต่จะปอกให้ดูลูกเดียวค่ะ
กับเล็กกับภาษาไทยอังกฤษอยู่ว่าให้มินอุ้ยอุ้ยน้ำมันอุ้ยเมื่อเช้าทำอะไรไม่ได้เฮียดูดิเนี่ย ก็มันมืดหมดเราก็ไม่รู้จะนับยังไงเข้าใจปะ มันมืดไงมันไม่มีแบบโล่งๆแบบนี้เรานับก็แชทไปถามเขาก็เลยส่งภาพซี่มาให้ไงภาพซี่มาให้บ้านใช่ปะ
อ๋อทำเป็นบ้านกันค่ะวันนี้สบายสบายค่ะ ทุกคน งามเลยหลายค่ะงามเลยหลายภูสามจ้า ภูสามจ้า ตายแล้วแม่คุณ อันนี้มีอะไรคะมาลุ้นกันค่ะไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไร นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว
มันไม่ตรงใช่ปะ
นี่ค่ะ ด่วนด่วนแล้วนะ นี่นะคะทุกคนภูสีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีจะพูด ไม่มีอะไรจะพูดเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะฝีมือดิฉัน คุณปอกไม่เป็นคุณต้องหัดค่ะ
เพื่อนๆคะ ทุเรียนที่เราปอกมาเนี่ย นี่นะคะนี่คือลูกหนึ่งอันนี้คืออีกลูกหนึ่งนะคะแต่ว่าแบ่งมาแค่นี้ เดี๋ยวจะกินอีลูกแรกที่เราปอกให้ดูว่าหน้าตาและรสชาติมันเป็นยังไง แต่ว่า ดูแล้วสวยไหมคะสวยใช่ไหมคะ ทนแรกค่ะทุกคนเนี่ยเราจะมาลองกินลูกแรกกันเลยนะคะ เนี่ยแต่อันเนี้ยมันจะแข็งหน่อย กรอบนอก เอ้ยกรอบนอกแข็งใน อันเนี้ยแต่อันเนี้ย คือได้เลยค่ะอันเนี้ยได้เลย อร่อยมากค่ะ ถ้าใครที่ไปซื้อทุเรียนที่ตลาดนัดอะ และที่ปอกแล้วอะ ทุกธรรมดาเดี๋ยวนี้เขากินกันอะเขาจะไปซื้อแบบนั้นใช่ไหมให้คนที่ร้านเขาปอกแต่เราต้องลองซื้อมาปอกเองบ้างนะคะ เพื่อสร้างความสนุกให้กับตัวเองค่ะทุกคน นี่นะจ๊ะนี่ลูกแรกนะคะเนี่ยอันเนี้ยนุ่มคือใช้ได้เลย อร่อยค่ะ เนี่ย แต่อันเนี้ยมันแข็ง แข็งแต่หวาน อร่อย ลูกนี้ก็ลองกินไปแล้วหน่อยนึงแต่ว่ามัน เดี๋ยวจะลองดูลูกนี้ให้ดูนะคะเนี่ย มันจะแข็งหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแข็งจนกินไม่ได้แต่ว่า มันก็สำหรับคนที่ชอบแข็งแข็งหน่อยอะก็อร่อยนะคะ คิดซะว่ากินมันแก้วค่ะ น่าอร่อยค่ะ ก็อร่อยอะ ยังไงก็อร่อย ยิ่งปอกเองยิ่งอร่อยค่ะทุกคน ปอกเอง กินเองนักเลงพอค่ะวันนี้ อร่อยค่ะ แต่ว่า จะกินให้ดูนิดเดียวนะคะ กินเพราะว่ากินไม่ได้เยอะ มันร้อนค่ะ มีโรคประจำตัวห้ามทานเยอะนะคะ ต้องกินพอประมาณ ห้ามทานเยอะนะคะ กินหมดเนี้ยพอกำลังพอดี กินเม็ดสองเม็ดพอเป็นกระไส้เด้อ ซื้อมาสองลูกค่ะ ลูกเนี้ยแข็งหน่อย ลูกเนี้ยนุ่มอร่อย แต่ไม่ได้ว่าแข็งมาก อันเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน เพื่อนๆคะ นี่จะกินให้ดูแค่นี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมาถ่ายเนี่ยคือกินไปเยอะ หลายเม็ดแล้วค่ะ แต่ว่า จะทำให้จะให้เพื่อนๆรู้ว่าเวลาเรามาซื้อปอกเองเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากนะคะ มันง่าย มันง่ายจริงๆค่ะ มันง่ายถึงมันจะมีหนามแต่มันก็ไม่ได้ว่ายากจนเกินไปนะคะ มีอะไรก็ลองหัดทำดูนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ร้อนมากค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ